รีวิวอีเกียเปิดใหม่ใจกลางเมืองมีอะไรบ้าง อยู่ในห้างใหม่ใจกลางเมืองอย่าง เอ็มสเฟียร์ ขึ้นไปเลยจ้า ชั้นที่ สาม นะคะ ไปเราขึ้นบันไดกัน อย่างแรกเลยแอดกดกินไอติมก่อนเลย แปด บาทแค่นั้นเอง อีเกียที่นี่ก็ไม่ได้เล็กนะจ๊ะ โชว์รูมห้องต่างๆก็มีมา เอาแฟนมาดู เอ้ย เอาแฟนมาใช้ชีวิต เอ้ย เอาแฟนมาช่วยตำกันเลยค่ะ และไฮไลท์ของงานก็ต้องเป็นคาเฟ่อีเกีย คาเฟ่แนวสวีเดน วิวสวนเบญจสิริ วิวปังมากเวอร์ ส่วนที่นั่งก็มีเป็นล้านเลยนะ ไม่ต้องกลัวจะไม่พอ ส่วนรายอาหารก็มีเยอะแยะ เลือกกันได้ตามใจชอบเลย ของแต่งบ้านก็ขนกันมาอย่างจุกๆธีมคริสต์มาสก็มาแล้วนะ แต่ที่แอดชอบคือของใช้สุดคุ้ม ชาม ยี่สิบเก้า บาทอย่างนี้ ที่ใส่สบู่ ห้าสิบเก้า พรม สามสิบห้า มีด เจ็ดสิบเก้า มีตำไม่ได้แล้ว รถไฟสายสีเขียว บี ที เอส พร้อมพงษ์